สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำดอกชบาซ้อนนะคะ ริบบิ้นที่ต้องเตรียมริบบิ้นสั้นๆสี่เส้นสีตามชอบนะคะ อันนี้ขนาด สิบสองเซนติเมตรจะลดประมาณ สิบเซนติเมตรก็ได้ค่ะ อันนี้กะมาเกินนะคะ ตัดปลายแหลมด้วยนะคะ เพื่อการสอดใส่ที่ง่าย ดอกนี้จะสอดใส่ยากเราต้องใช้แหนบเป็นตัวช่วยด้วยนะคะ เส้นยาวค่ะ ตัดปลายแหลมสี่เส้นขนาด สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะ เราจะมาเริ่มขั้นตอนแรกเหมือนทุกๆทีทุกๆคลิปนะคะ ใครอยากดูแบบดอกอื่นๆก็ตามไปดูได้ที่คลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ เราลงไว้หลายดอกเลยแต่ไม่ค่อยมียอดวิว อันดับแรกพับแบบนี้มาขนาด เก้าถึงสิบ เซนติเมตรค่ะ บีบๆนะคะ ใครสนใจเหรียญโปรยทานใส่รูปใส่ชื่อใส่เป็นรูปการ์ตูนใส่รูปถ่าย เป็นแบบเหรียญโปรยทานยุค สี่จี นะคะ ระบุชื่อได้ก็ตามนี้เลยค่ะ ตามเพจร้านเลย เหรียญโปรยทานสิงห์จินดาค่ะ หรือจะตาม ไอ ดี ไลน์ เราทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ถึงขั้นตอนนี้แล้วเราก็จะเอาเหรียญบาทมารองค่ะแล้วก็ทำการล็อกเหรียญนะคะ กลับด้านค่ะ แล้วก็สอดตามช่องด้วยนะคะ เป็นการล็อกเหรียญอีกรอบโดยที่ไม่ต้องใส่เทปใสเรียบร้อยแล้วก็กลับด้านค่ะ แล้วก็ทำมาแบบนี้นะคะ โค้งมาแบบนี้ จับแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าตรงช่องที่ใกล้ๆ ทำแบบนี้ทั้งสี่ด้านค่ะถึงขั้นตอนนี้แล้วเราก็จะเอาเส้นสั้นมาใส่ตรงด้านหลังของเส้นยาวนะคะ สีตามชอบได้เลยค่ะ วันนี้จะเป็นสีขาวครีมนะคะ ใส่ทั้งสี่เส้นเลย แล้วก็มาจับนะคะ เป็นคู่ หนึ่งคู่ สองคู่ซ้อนท้ายกันมาเลยค่ะ จับเป็นกระจุกแบบนี้แล้วก็พับนิดหน่อยแล้วก็กดลงค่ะ จับมาเส้นแรกนะคะ นับไป หนึ่งช่อง สองช่อง เราจะใส่ช่องที่สองนะคะ ใส่อย่างนี้เขาจะได้แบบนี้ค่ะ เราจะสอดใส่แค่เส้นสีครีมก่อนนะคะ เส้นสีขาวเราจะปล่อย ทำแบบนี้ไปทั้งสี่เส้นเลยนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ เรามาดึงให้เขากระชับให้เขาแบบเท่าๆกันสักหน่อย แล้วเราก็จะมาทำเส้นสีขาวนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ สอดเข้าตรงช่องเดียวกัน แล้วเราก็จะมาทำต่อกันเส้นสีขาวนะคะ สอดใส่เหมือนเส้นสีครีมเลย ใส่ช่องเดียวกันเลยค่ะก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ เราจะมาทำการตัดเส้นเกินค่ะ ทั้งสี่ด้านเลย ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จับมาแบบนี้ให้ได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าตรงช่องเดิมเลย ทำแบบนี้ทั้งสี่ด้าน และก็ทำสองรอบนะคะ หนึ่งรอบผ่านไปแล้วก็ทำรอบที่สองค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ รอบนี้จะใส่ยากค่ะ เราต้องใช้แหนบเป็นตัวช่วย หากใครใช้ริบบิ้นแบบ กากเพชรใสแบบเราแล้วทำตรงด้านที่มันเป็นด้านเนี่ยนะคะ ด้านหยาบนี้ มันจะใส่ยากค่ะ ใครอยากถึงตอนนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าแค่นี้ก็สวยแล้ว แล้วก็สวยไปอีกแบบเลย แล้วก็มาทำกลีบสุดท้ายค่ะ เป็นกลีบบานนะคะ ทำแบบนี้ เอาใหม่นะคะ แบบนี้ โค้งข้างใต้มา อย่างนี้ แล้วก็สอดเข้าตรงช่องข้างหลัง ช่องเดิมนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ ทำทั้งสี่ด้านก็เรียบร้อยค่ะ ไม่ยากเลย เส้นสุดท้ายนี้จะใส่ยากนะคะ เราต้อง ใช้แหนบเป็นตัวช่วย เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มาตัดเส้นเกินกันออกเลย แล้วก็ได้เสร็จสมบูรณ์ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ทำตามกันได้ง่ายๆค่ะ ดอกอื่นๆดอกอีกหลายดอกหลายชนิด เราทำคลิปวิดีโอลงไว้แล้ว ไปดูย้อนหลังได้เลยค่ะ